Garena Thailand เปิดเส้นทางสู่การเป็นนักกีฬา E-sport มืออาชีพ ในโครงการ Hero of New Earth Thailand Esport League ผู้ผ่านการคัดเลือกจะได้รับเงิน สองหมื่น บาทต่อเดือน พร้อมด้วยบ้านพัก gaming house สำหรับใช้ฝึกซ้อม สี่ เดือน โดยคัดเลือกทีมจาก สี่ ภูมิภาคได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ แบ่งการคัดเลือกเป็น สาม รอบ เมื่อเหลือ สี่ ทีมสุดท้ายของภูมิภาคนั้นๆ ผู้จัดการทีมจะเลือกตัวผู้เล่นจาก สี่ ทีมสุดท้ายมา ห้า คน เพื่อประกอบเป็นทีมใหม่ คือทีมตัวแทนประจำภูมิภาค เมื่อคัดเลือกครบทุกภูมิภาคจนได้ สี่ ทีม จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของโครงการ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท และทีมที่ได้แชมป์ในการแข่งขันรายการนี้ จะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน Garena Star League เตรียมตัวของคุณให้พร้อม เส้นทางสู่นักกีฬา E-sport มืออาชีพได้เริ่มขึ้นแล้ว